จ้า มื้อนี้มีหมาน้อยอยู่สองตัวจ้า เลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อน มาดูความน่ารักของเด็กๆเลยค่ะ มาดูความน่ารักของหมาจ้า แม่เอง ขอมือก่อน ไม่เอาขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือก่อนไม่เอา ปิ้งให้ปิ้งกินด้วยอ่ะหวานทางนี้ขอมือขอมือขอมือก่อน จ้า ขอมือก่อน ให้ปิ้งด้วยทำยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ยน่ารักมากไหนไหนใครชื่อหวานอ๋อหวานไหนใครชื่อปิ้งครับ มาออกกำลังกายกันเร็ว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  ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ มานี่ค่ะมานี่ค่ะ ปิ้งมานี่เลยอันนี้ยังนี่ อ่ะจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยค่ะ ค่ะจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย ปิ้งมาปิ้งด้วยปิ้งมา โอ้โห โอ้โห ดูละ จ้าล่าเริงมากเลย มานี่เร็วๆ มานี่เร็วๆ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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 ใครจะมาก่อนใครจะมาก่อนเร็ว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 ใครจะมาก่อน มาก่อนมาก่อนมาก่อน หยอกกันแรงมากเลย เดินออกกำลังกายกัน ดึงดึงเต้นกันหน่อยมาเต้นกันหน่อยเต้นกันหน่อย เต้นกันหน่อย ต้องคนละข้างมาคนละข้างเลยค่ะ เดินค่ะเดินเดินค่ะ มือนี่เออ มือนี่เออมือนี่เออ มือนี่เออมือนี่เออไหนไหนมือนี่เออ มาแสนรู้จังเลย จุ๊บกันหน่อย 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 มือนี้ รายงานตัวค่ะหนูชื่อหมูหวานนะคะ มา หนูชื่อหวานนะคะ มาค่ะ เช้าเช้า เล่นเสร็จแล้วก็มากินข้าวกันค่ะ